が Alright 三にへ差し込む光、あの日誓った言葉。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับใครแอบหวั่นไหวกับคุณแบบสุดๆเรามาดูดวงกันนะครับเขาคนนั้นเป็นใครนะที่กำลังนะหวั่นวงหวั่นไหวเลยนะกำลังรู้สึกนะ ปลาบปลื้มรู้สึกดีนะเป็นความรู้สึกดีๆความรู้สึกเชิงบวกนั่นแหละแล้วก็อาจจะมีความผิดสวาทปนเข้ามาด้วยนะเพราะมันเป็นความหวั่นไหวนะ เราคงไม่หวั่นไหวกับคนที่เราคิดเป็นพี่น้องใช่ไหม เราก็ต้องหวั่นไหวกับคนที่แบบ คิดอะไรที่มันมากกว่านั้นนะเกินเลยหรือเปล่า เรามาดูกันว่าเขาเป็นใครนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนึกถึงตัวเองเราเลือกไพ่นะครับ ดูไพ่ของเราวันนี้นะไพ่ของเราวันนี้เนี่ยอาจจะมี เอ่อเรียกว่าแสงสะท้อนนิดนึงนะเพราะว่าไพ่สำรับนี้เนี่ยต้องเคลือบมันมีเหตุผลนะ มันเป็นไพ่ที่แบบออกไปในเชิงพลาสติกแล้วมันดูดฝุ่นนะเราต้องเคลือบเพราะว่าฝุ่นเนี่ยจะไปอุดตามร่องของไพ่เขาทำให้มันเป็นหยักๆทำไมก็ไม่รู้ <laughs> เราก็ต้องรักษานะเพราะว่าของมันแพงนะก็เลยต้องเคลือบพลาสติกนะครับอ่ะ นึกถึงตัวเองแล้วเลือกไพ่นะครับ กองที่หนึ่งนะครับเป็นกองเรือนะกองที่สองเป็นกองม้าและกองที่สามเป็นกองบิชอปนะครับเมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วกดที่ time stamp รับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ โอเคสวัสดีชาวกองที่หนึ่งกองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้คือใครแอบหวั่นไหวกับคุณแบบสุดๆเรามาดูกันนะคนที่หวั่นไหวกับเรานะต้องเป็นใครบางคนใกล้ๆเราหรือเปล่าใช่ไหม มันต้องมีคนมาถูกใจเราสักคนหนึ่งนะครับ ไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ Six of Chalice นะเป็นไพ่หกถ้วยเออเป็นพลังงานของเพื่อนเก่ารักเก่าลักษณะของชาวกองนี้ก็เลยมีความเป็นเด็กนะใครมาคุยกับคุณก็รู้สึกราวกับว่าได้กลับไปอายุสิบสี่อีกครั้งหนึ่งได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งได้ถูกกระตุ้นให้รู้สึก เหมือนตอนสิบสี่นะเหมือนฟังเพลงใครสักคนหรือเปล่า ดังนั้นสิ่งที่คู่ควรกับคุณคือหนึ่งคือถ้าคุณพูดเรื่องบรรยากาศเก่าๆก็เป็นบรรยากาศของความเป็นเด็กบรรยากาศของความไร้เดียงสาบรรยากาศของการไม่ต้องคิดมากของเล่นเด็กๆนะการ์ดสมัยเด็กๆที่เขานิยมเล่นกันนะยูกิซัมมอนเนอร์อะไรเงี้ยหรือว่า รุ่นโตกว่านั้นก็เป็นดีดลูกแก้วหนังยางอะไรพวกนี้นะครับถ้าของพวกนี้หรือว่าของที่มันดูวินเทจวินเทจหน่อยเนี่ยอยู่รายล้อมรอบตัวคุณ นะและคุณเองก็มีจริตจักร้านคล้ายที่จะเป็นเด็กอ่ะมันจะ ไปกระตุ้นนะไป trigger สมองของฝ่ายตรงข้าม ทำให้เขารู้สึกถึงวันวานและยิ่งมีจริตจักร้านของความเป็นเด็กผสมผสานกับความสดใหม่ในปัจจุบันเนี้ยไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามคุณจะยังดูดีอยู่เสมอๆเรามาดูพลังงานของคุณสินะครับว่ามีอะไรดีๆ นะราชินีถือไม้นะครับนี่ เจ็ดเหรียญนะครับ Hierophant นะครับสองเหรียญ ลักษณะของชาวกองนี้คือคุณนะเป็นคนที่มีความฉลาดนะมีความรอบรู้ดูแล้วมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยเมื่อกี้พี่เข้มเพิ่งพูดว่ามีความเป็นเด็กใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะ ตัวเราอ่ะต่อให้อายุเยอะแค่ไหนก็ตามเรายังมีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้ใหญ่ ผสม นะแม้ว่ามันจะดูขัดขัดกันบ้างแต่มันยังผสานสามารถผสานกันได้ในวันหนึ่งนะครับผสมกับความเป็นเด็กนะ ผสมกับความเป็นเด็ก นะการเป็นผู้ให้และรับก็นับเหมือนกันนะมันทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึก ถูกกระตุ้นได้ และการที่เราเป็นคนที่มีของสะสมสะสมของอ่ะมันเหมือนชีวิตของเรามันมีมันมีอะไรให้มี passion นี่คือสิ่งดีๆที่ทุกคนมองเข้ามา เออ คุณสมบัติความเป็นเด็กอย่าลืมเก็บไว้เพราะบางคนนะทอดทิ้งมันกลายเป็นคนที่แบบโตไม่เสร็จไปเลยนะดังนั้นไอ้ช่วงเวลาในวัยเด็กอะมันเป็นช่วงเวลาดีๆนะที่วันนั้นเราอาจจะมีวุฒิภาวะน้อยกว่าวันนี้แต่มันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนจะต้องเป็นเด็กมาก่อนไม่มีใครเกิดมาแล้วโตเลยรู้เรื่องเลยมันไม่ใช่นะครับ เราเข้าใจความเป็นเด็กในตัวเองเราก็จะเข้าใจความเป็นเด็กในตัวคนอื่น และเราก็จะปล่อยวางปล่อยผ่านเรื่องบางเรื่องได้ energy ของเราจะอยู่กับใครก็ได้แล้วคุณก็จะมีความมั่นคงทางจิตใจมีวุฒิภาวะ นะคุณมีอยู่แล้วด้วยเออ ดังนั้น อีกมุมหนึ่งที่คุณสามารถเป็นได้คือเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อยู่ในแวดวงวิชาการได้เนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวคนอื่นรักคนรอบข้างรักแล้วก็มักจะมอบหมายให้คุณเนี่ยทำงานหนักทำงานสำคัญสำคัญนะครับมีอิสระมีความคิดเป็นของตัวเองและเขาเป็นใครเนี่ยมาแอบหวั่นไหวกับคุณเนี่ย เนี่ยแอบหวั่นไหวด้วยเหตุผลเหล่านี้เนี่ย สองถ้วยหนึ่งถ้วยคนนี้เคยคุยกับคุณมาแล้วไพ่ของการสนทนาออกมาชัดเจนเลยสามใบแรกในสนทนาอย่างชัดเจนเลยนะครับ Temperance นะแล้วก็ราชา ไม้ ลักษณะของชาวกองนี้คุณดึงดูดคนที่ มีเอ่อเรียกว่า เป็นคนที่ มีความฉลาดมีความรอบรู้อ่ะ ตัวเขาก็ฉลาดตัวคุณก็ฉลาด นะครับ ที่สำคัญเลยก็คือ ตัวเขาอ่านหนังสือเข้าหัวนะเป็นคนที่ เก่งฉลาดคุณก็เป็นคนที่ฉลาดมีความอินดี้ มักจะเคยคุยกันมาแล้วนะเพราะไพ่เนี่ยบ่งบอกชัดเจนว่าเป็นคนที่คุยกันมาแล้วคุยกันแล้วมีความเข้าใจคุณจะรู้ได้เลยว่า คนคนเนี้ย หนึ่งคือศีลเสมอกันนะ ศีลก็คือเขาเรียกอะไรเป็นข้อห้ามเหรอ เออเป็นสิ่งที่ปฏิบัติเป็นประจำเป็นไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยก็ได้ไลฟ์สไตล์เสมอเหมือนกันนะ มีความเชื่อใกล้ๆกัน นะอาจจะไม่ต้องเชื่อแบบศาสนาเดียวกันอะไรเป๊ะๆแต่อย่างน้อยความเชื่อหรือค่านิยมในชีวิตก็นับเป็นความเชื่อนะ ใกล้ๆกันนะครับ มี ศีลศรัทธาและมีปัญญาและปัญญาความรู้เนาะก็ใกล้เคียงกันคือคุยกันแล้วมันคุยรู้เรื่องมันมีการโต้ตอบเราคุยไปอย่างนี้เขาโต้ตอบกลับมาอย่างนี้เออมันเข้าใจกันนะครับแล้วก็การให้นะ give and take ก็เสมอเหมือนกันด้วย คือถ้าคุณให้อะไรคนคนนี้ไปคนคนนี้ก็จะรู้จักให้คุณกลับมา อ่ะแล้วถ้าคุณคุณก็ต้องรอหยุดให้ด้วยนะคืออย่าไปให้อย่างเดียวเดี๋ยวเขาให้คืนไม่ไหวนะ เพราะบางคนนะพี่เข้มสัมผัสได้พลังงานของคุณใจดีมาก นะเนี่ยเป็นพ่อพระเนี่ยทุ่ม คุณไม่ต้องทุ่มคุณต้องหยุดให้ด้วยในระดับหนึ่งนะแล้วก็ให้เขาเนี่ยแบบใส่คืนนะ give and take มันจะเสมอเหมือนกันแล้วมันจะไปกันยาวไปกันแบบตลอดรอดฝั่งเขามักจะเกี่ยวข้องกับคุณยังไงเนี่ยเพราะดูแล้วนิสัยของเขานี่น่าคบมากเลยนะเออเขาเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองนะแล้วก็พูดเก่งคุยเก่งใครคุยกับเขาเนี่ยก็จะรู้สึกคุยสนุกเกี่ยวข้องกับเรายังไง ราชินีดาบ แปดไม้ Judgment นะแล้วก็ เจ็ดไม้ ลักษณะเนี้ยก็คือเป็นแบบ ของความเป็นเจ้านายลูกน้องก็ได้นะ เออเป็นครูกับศิษย์ได้ไหมแต่ว่าเป็นครูกับศิษย์ที่แบบแบบจบกันไปแล้วนะหมายถึงว่าเรียนจบกันไปแล้วเออเป็นคนที่แบบ เคยรู้จักกันมาก่อนบางคนถามถึงเพื่อนเก่ารักเก่าเนี่ยก็ได้นะ ที่มันไม่ได้จบกันเลวร้ายเนาะ เป็นคนที่เพื่อเออน่าจะเคยรู้จักกันมาแล้วอ่ะเพราะว่ามีการแบบสนิทมีการพูดคุยกันมาในระดับหนึ่งแล้วตอนที่เจอกันน่ะประทับใจมีความประทับใจแรกพบให้กันและกัน นะครับ เอาหวั่นไหวแล้วทำอะไรต่อคนนี้ทำอะไรอีก เด็กไม้สี่ถ้วยอัศวินไม้อ่ะแล้วก็ Emperor ลักษณะของเขาคือจะเข้ามานะ จะเข้ามาพูดเข้ามาคุยเข้ามาเอ่อ จีบหยอด แต่ก็ไม่ได้เข้ามาตรงๆเท่าไหร่นักนะจะเป็นการเข้ามาแบบอ้อมๆคือไม่ได้เข้ามาบอกรักแต่ส่วนใหญ่จะเข้ามาสำรวจอะไรบางอย่างร่วมกันเช่นเอาเรื่องเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับงานอดิเรกเกี่ยวกับความรู้ที่เรากำลังศึกษาอยู่เนี่ยมาพัฒนาตัวเองเพิ่มเกี่ยวกับมุมของการพัฒนาชีวิตพัฒนาจิตวิญญาณเอามาพูดคุยกันเพิ่มเนี่ยกับการพูดคุยรวมไปถึงเรื่องของเอ่อ การคุยกันในเรื่องของงาน หรือการทำงานหรือการแบบไต่เต้าในการทำงานก็ได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะให้มันแบบเติบโตในเรื่องของการงาน นะบรรยากาศเหล่านี้จะเกิดขึ้นส่วนหน้าที่ของคุณคือแซมบรรยากาศของความเป็นเด็กแซมบรรยากาศของความหลัง นะโดยที่คุณยังมีวุฒิภาวะและยังเป็นผู้ใหญ่อยู่ตกหลุมรักหัวปักหัวปั๊มเลยแน่นอน ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับของคุณในราศีพฤษภเด่นของเขาราศีธนูเด่น ตรงนี้มีอะไรบ้างที่เด่นราศีมิถุนนะครับราศีคนคู่ ดาวพฤหัส นะเด่นนะดาวพฤหัสเป็นครูนะการขยายตัวอะไรแบบนี้ก็ได้ภพที่เจ็ด ภพปัดนี้นะการเป็นเนื้อคู่การเป็นคู่ครองหรือว่าการมีพันธสัญญาร่วมกัน อันนี้ก็เป็นคนที่แบบดวงที่เหมาะจะเป็นคู่นะ เออเพราะมีอะไรที่มันค่อนข้างเสมอเหมือนกัน ก็แอบหวั่นไหวกับคุณนั่นแหละ นะ อ่ะลองลองไปดูนะว่ามีคนประมาณนี้ในชีวิตไหมถ้ายังไม่มีไม่เป็นไรนะจับเส้นทางของตัวเองเนี่ยเออจับข้อดีของตัวเองไปตามนั้นเดี๋ยวมีคนมาชอบคุณแน่นอนเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สองกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครแอบหวั่นไหวกับคุณแบบสุดๆนะสุดๆไปเลยนะดูซิว่าเป็นใครนะครับ ไพ่ที่เป็นเรื่องไพ่ Page of Swords นะครับเด็กถือดาบนะโอ้ลักษณะของเด็กถือดาบเนี่ย ก็จะเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับอาจจะเป็นคนที่ดื้อและตอนเด็กๆอาจจะเลี้ยงยากแต่เรามีเหตุผลของตัวเองเรามีเหตุผลที่จะเติบโตนะครับเออเรามีเหตุผลที่จะเป็นคนที่แบบอาจจะแก่นแก้วกากันนะ เราเป็นแก้วหน้าม้าหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ กระโปโลนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีความเป็นคนประมาณนี้แทรกซึมอยู่ในตัวคุณนะครับและบางคนเนี่ยบางคนบางคนเนี่ยสามารถเป็น activist นะเป็นนักเรียกร้องสิทธิ์อะไรแบบนี้ได้ด้วยเพราะว่ากล้าที่จะคิดต่าง จากมุมมองของสังคม เรามาดูกันนะครับว่าแล้ว อะไรที่เป็นพลังงานของคุณ นะขอดูพลังงานของคุณก่อนเพราะว่าเขาจะมาแอบหวั่นไหวคุณเนี่ยเรื่องอะไรนะ ต้องรู้ต้องรู้ให้ได้ว่ามันเป็นเรื่องอะไร ห้าไม้นะโอ้คุณกับเขามีความแตกต่างกันเนาะแปดไม้นะ เด็กถือดาบอีกแล้วนะเด็กถือดาบ สองเหรียญมีความแตกต่างกันคุณระหว่างคุณกับเขาอะตัวคุณน่ะ ในสายตาที่คนอื่นมองเข้ามารวมถึงตัวเขาอะเขางงว่าทำไมคุณกล้าขัดแย้งกับคนรอบข้างขนาดนี้ทำไมคุณกล้าพูดความจริงเออทำไมคุณไม่กลัวคนคนรอบข้างจะโกรธคุณหรือเปล่านะเออจะมีความแบบ ความโกรธความอะไรอย่างนี้กับคุณหรือเปล่า เออก็จะเป็นความรู้สึกที่ ทำไมคุณแคร์คนอื่นน้อย นะ แต่มันไม่ใช่ข้อดีข้อเสียนะมันเป็นแค่คุณสมบัตินะเพื่อนๆต้องฟังดีๆนะ มันเป็นแค่คุณสมบัติคุณกล้าที่จะขัดแย้งคุณกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองมากความเป็นตัวของตัวเองของคุณสูงมากเลยคือถ้าใครไม่พอใจอะไรเนี่ย บางทีช่วงนี้เนาะคุณอาจจะไม่ค่อยได้แบบ เออไม่ค่อยได้แบบเก็บมันเศร้ามาซึมคนเดียวคุณอาจจะต้องเคลียร์หรือว่าเออคุยหรือว่าพูดให้มันจบแม้ว่ามันจะดูกระทันทีกระทันใดกันดูดูแบบกระทันหันดูกระตกกระตากไปนิดนึงแต่ มันมันไม่มีอะไรข้องใจอ่ะเออคือคุณเป็นคนคล่องตัวและไม่ชอบความข้องใจ และชอบตัดสินใจแบบทีเดียวให้มันจบใช่ไหมแล้วก็ เอ่อหยิบจับงานอะไรมาทำมักจะงอกเงยเพราะคุณจะไม่มาคิดซ้ำแล้วนะแต่อีกส่วนหนึ่งก็คุณก็มีความลังเลใจแฝงอยู่ลึกๆนะ ก็คืออาจจะมีงานมากกว่าหนึ่งงานในมือ เออเวลาทำงานคุณก็ต้องแบ่ง แบ่งมือสองมือออกไปทำงานหลายๆงานพร้อมๆกัน บางครั้งก็เลยเอ้ยคิดเรื่องงานเพลินจนกระทั่งลืมว่าเอ้คนรอบข้างเขาจะแบบคิดยังไงถ้าเราพูดอย่างนี้อะไรแบบเนี้ย ก็จะมีความแบบแม้ว่าจะมีความคิดที่แตกต่างแต่คุณทำได้สำเร็จคนรอบข้างรู้ว่าคุณทำแล้วสำเร็จนะ ใครนะแอบหวั่นไหวกับคุณแบบสุดๆอ้าว นี่มี เอ็ม เอ้ยไม่ใช่มี Hierophant นะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดดาบนี่มีสี่เหรียญนะ เนี่ยลักษณะ ลักษณะของใครบางคนนะคนนั้นเนี่ยเขาจะมีความเป็นเอ่อ ความเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะ เป็นคนที่ชอบเก็บหอมรอมริบ แล้วก็เป็นคนหวงของนะ คนที่คุณกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่หวงของหวงตัวหวงความรู้สึก เขาจึงเป็นคนที่มีมาดนิ่ง ไม่แสดงออกอารมณ์หรือว่าความรู้สึกได้ง่ายๆ ข้อดีของเขาคือนิ่งแล้วก็สุขุมเป็นผู้ใหญ่ที่คนรอบข้างเนี่ยเคารพรัก นะชอบแล้วก็ให้ความรักกับเขา แต่ เขาอะจะมีลักษณะของความเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ไม่ไม่ค่อยพูดอะความรู้สึกของตัวเอง จะเอาเวลาไปทุ่มไปเทกับเรื่องการงานนะมากกว่า จึงทำให้ตัวเขาอะเวลามีความรักอะมัน มันจะไม่ค่อยผูกไม่ค่อยผูกใจเพศตรงข้ามได้เท่าไหร่ เพราะว่าเขานิ่งไง มันก็เลยคนรอบข้างมองเขาเข้ามาก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า กับคนเนี้ย จะจะเป็นคนที่จีบได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยเออหรือเขาอยากครองโสดตลอดไป นะคนอื่นก็จะเดาใจเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกแต่จะมีความเป็นผู้ใหญ่อะสูง นะแล้วก็ดูมีแบบมีศีลธรรมอะไรเงี้ยคนก็ไม่กล้าไปแตะต้องเขานะ ทีนี้มาดูซิว่าแล้วเขาเกี่ยวอะไรกับเรา เกี่ยวอะไรกับเราในชีวิตอ่ะมี Empress อ่ะมีหกถ้วย มี The Wheel ไพ่ดีแล้วก็มี Devil ด้วย คนนี้อาจจะเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าก็ได้และเป็นคนที่แบบแอบปลื้มมานานแล้วพี่เข้มจะกระซิบไว้นิดนึงว่าแม้ว่าเขาจะดูแบบเป็นผู้ใหญ่แม้ว่าเขาจะดูมีวุฒิภาวะสูงแม้ว่าเขาจะดูแบบมาดนิ่งดูสุขุมนุ่มลึกใช่ไหมแต่ว่าในเชิงสิบแปดบวกเนี่ยเออแซบอยู่เหมือนกันนะ บางทีก็อาจจะมีรสนิยมทางเพศอะไรที่แบบ ไม่ค่อยวานิลาเท่าไหร่เนี่ย <laughs> เอออาจจะเป็น บี ดี เอส เอ็ม อาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบจะเป็นรสชาติอีกรสชาตินึง จะไม่ได้เป็นสายแบบวานิลาไม่ได้เป็นสายอะไรที่แบบปกติเออจะมีความแบบหวือหวา นะ แต่คนเนี้ย เขามักจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเรามักจะมีอายุเยอะกว่าเราหรือถ้าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ย ก็อาจจะเป็นผู้หญิงที่แบบดู ดูก้านโลกดูแรงๆนิดนึง ในในสายตาเราแต่คนอื่นจะไม่ได้มองเขาอย่างนั้นคนอื่นจะมองเขาว่าเขาแบบเป็นคนเรียบร้อยสุขุมพึ่งพาได้แล้วก็ลึกซึ้ง เอ่อลึกซึ้งในด้านจิตวิญญาณนะ แต่ความเป็นจริงแล้วมันก็มีอีกมุมนึงเหมือนกันเพราะว่ากายเนื้อของเขาเขาก็รู้จักมันเป็นอย่างดีว่าต้องการอะไรนะครับคนคนนี้จึงอาจจะมีเรื่องแบบเอ่อสิบแปดบวกอะไรอย่างนี้ได้เออกับเราอะนะอาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันเป็นคนที่เคยรักกันเนี่ยเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าอย่างเงี้ยได้หมดเลยโดยเฉพาะไอ้พวกแซบๆทั้งหลายเนี่ยนะอืมเนี่ยมีความเป็นไปได้สูง ว่าเขาแอบหวั่นไหวกับคุณนะโดยเฉพาะเรื่อง เรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยหนึ่งละสองคือรสนิยมทางเพศที่แบบ เอ่อ มันเหมือนเหรียญสองด้าน เพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาไม่ได้แสดงออกเรื่องนี้ตรงๆต่อให้แบบคนตรงหน้าเราดูเรียบร้อยเท่าไหร่ มันไม่ มันอาจจะเป็นอีกโลกอีกใบหนึ่งตอนที่ ไปยืนอยู่ในจุดนั้นที่มีสิบแปดบวกต่อกันนะ เข้าใจใช่ไหม <laughs> พี่เข้มก็กลัวเด็กมาฟังคลิปเรานะ เออแต่นี่คือลักษณะของเขาและคนนี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเราในเชิงใดเชิงหนึ่ง อาจจะเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าหรือว่าเป็นคนที่คอยแบบป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตด้วยแอบส่องเราอยู่แอบหวั่นไหวกับคุณมากๆส่วน action ของเขานะครับหนึ่งไม้ราชินีดาบนะหนึ่งเหรียญแล้วก็แปดเหรียญเขาจะออก action แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเขาจะค่อยๆเข้ามาจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์นะครับเลขหนึ่งสองใบหมายถึงการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรกับเราเนี่ยใหม่ๆนะครับแล้วก็คงไม่ปล่อยเราไปง่ายๆ นะบางทีอาจจะมีการควบคุมอะไรนิดนึงเออเข้ามาแล้วก็อาจจะแบบเออมาขอควบคุม control หรือมาคุยด้วยมาอะไรด้วยแล้วก็จะมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะก็ดูว่าเออเราโอเคหรือเปล่าถ้าเราโอเคก็ไปถ้าเราไม่โอเคเราก็เลือกคนอื่นก็ได้นะใช่ไหมเพราะตัวเราก็มีเสน่ห์นะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาเนี่ยพฤษภเด่น นะราศีพฤษภเด่นราศีกันย์เด่นนะครับ แล้วก็ดาวเนปเนปจูนเนปจูนนะเกี่ยวกับจิตวิทยาอะไรเงี้ยนะภพที่สี่ภพครอบครัว นะภพเกี่ยวกับครอบครัวพันธุนะเด่น นะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราคล้ายกับเขาก็ได้นะ เจอกันท้ายคลิปเพื่อนๆครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สามนะครับกองที่สามของเราคือกองบิชอปและ topic ของเราวันนี้ก็คือใครแอบหวั่นไหวกับคุณสุดๆเรามาส่องความหวั่นไหวส่องความรู้สึกในใจของใครบางคนนะครับ เขาเป็นใครนะคนนั้นดูไพ่ที่เพื่อนเลือกกันก่อนวันนี้ ไพ่ที่เพื่อนเลือกวันนี้นะครับเป็นไพ่สี่ดาบนะเออลักษณะของไพ่สี่ดาบเนี่ยก็เป็นคนที่แบบนอนอยู่ใช่ไหม แล้วก็มีดาบนะบอกถึงการพักผ่อนก็ได้บอกถึงการหยุดพักก็ได้หยุดพักเพื่อที่จะเเริ่มต้นใหม่ก็ได้บอกถึงการชะงักงานก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับใครหลายคนก็กำลังพักผ่อนกำลังมีเวลาที่สบายๆนะครับตัวคุณคงเป็นคนที่แบบหาโอกาสหาเวลามารีแลกซ์กับตัวเอง หาเวลามาพักผ่อน นะครับมันทำให้คนรอบข้างเนี่ยหวั่นไหวกับคุณเวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาพักผ่อนได้ คุณเป็นคนที่เปิดโอกาสให้คนอื่นได้พักผ่อนได้พูดได้เป็นตัวของตัวเองจริงๆโดยไม่ตัดสินนะตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในเสน่ห์ของคุณนะเสน่ห์ของคุณจะต้องมีอย่างอื่นอีกแน่นอนเรามาดูพลังงานของคุณกันนะ โอ้ยกระเด็นนะ แปดถ้วยนะ อะไรอ้าวเอา วันนี้ นะวันนี้จะออกมาให้ได้เลยใช่ไหม อ่า The Star นะครับ ราชาถ้วย ราชาดาบราชินีเหรียญมีราชากับราชินีเนี่ยโผล่มาเยอะมากตัวคุณเนี่ยเป็นตัวท็อปนะหยิบจับอะไรมาทำก็เจริญเติบโตงอกเงยนะ หนึ่งคือแต่งตัวดีดูดีมีสง่าราศี คนรอบข้างบางทีอาจจะเดินมาไหว้เพราะเข้าใจผิดคิดว่าคุณ เป็นเจ้านายคิดว่าคุณเป็นครูนะ เออคิดว่าคุณเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ เอ่อ ต้องต้องเป็นตัวใหญ่ตัวท็อปในวงการอย่างเงี้ย นะแล้วก็จริงๆเขาก็เข้าใจไม่ผิดนะเพราะว่าตัวคุณมีความสามารถ ที่โดดเด่นนะครับการแต่งตัวของคุณดูดีดูหรูดูแพงนะครับการทำงานของคุณดูจริงจัง ขึงขังนะ เป็นคนจริงจังขึงขัง นะแต่ว่าชีวิตส่วนตัวคุณกลับเป็นคน relax เป็นคน relax เป็นคนง่ายๆสบายๆเป็นคนที่แบบบางเบาเป็นคนที่เราอยู่กับใครแล้วเราไม่ต้องเอาหัวสมองอะมาคิดมากมาคิดเจ้ายศเจ้าอย่างอะเออคือคนจะไม่ชอบเพราะงั้นนอกเวลาทำงานคุณจะสบายๆคุณจะเป็นคน relax คุณจะผ่อนคลาย นะครับตรงนี้ไพ่กระเด็นออกมาพี่แค่รู้สึกว่าของกองนี้ใครหลายคนกำลังมีการ move on กำลังเดินออกมาจากความรักที่เจ็บปวดแล้วก็กำลังพักกับความรักพักลบ เพื่อที่จะมีแรงในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับตรงนี้โชคดีมากเลยที่มาเลือกกองนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะไพ่ตอกย้ำอย่างชัดเจนว่าคุณคือตัวท็อปคุณคือตัวจริง คุณ เป็นราชาคุณคู่ควรกับราชินี ถ้าคุณเป็นราชินีคุณคู่ควรกับราชาและในโลกใบนี้ก็มีคนหลากหลายที่มี energy แบบนี้เป็นราชาเป็นราชินีเนี่ยนะ เดี๋ยวตอนนี้พักผ่อนให้เต็มที่ เพราะเราจะดูกันว่าใครแอบหวั่นไหวกับคุณแบบสุดๆราชาอีกแล้วราชาเหรียญเห็นไหม ตัวท็อปนะ The Wheel นะ อะไรอีกราชินีไม้นะแต่ราชาราชินีหนึ่งไม้คนนี้อาจจะเป็นพลังงานใหม่นะเขาดูเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะถ้าคุณมีวุฒิภาวะแค่ไหนเขาก็มีวุฒิภาวะแค่นั้นถ้าคุณรักตัวเองมากแค่ไหนคนคนนี้จะรักตัวคุณมากเท่านั้น เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีข้อเสียนิดนึงคือเขาไม่หวาน ถ้าคุณอยากได้คนแบบหวานๆนะคุณต้องระวังเพราะว่ามันพวกหวานๆเนี่ยถือเป็นเขี้ยวเล็บของผู้ชายหรือของผู้หญิงก็ได้เนี่ยนะ เพราะว่าการที่เขาหวานเนี่ยแปลว่าเขาได้ทำการฝึกมาแล้ว ฝึกพูด มีการฝึกเข้าสังคมนะ ฝึกจีบเฟิร์ดอ่อยหยอดอะไรพวกเนี้ย เราก็เลยเออเขามีเขี้ยวเล็บ แต่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าบางครั้งสัตว์กินพืชก็มีเขี้ยวเล็บได้ โอเค เราไม่ว่ากัน เออแต่แต่มันมันหมายความว่าเขามีเขี้ยวเล็บแหละ แต่เขาจะเป็นตัวอะไรก็อีกอย่างหนึ่งก็สแกนดูนะ แต่กับคนนี้เขาก็ไม่ค่อยมีเขี้ยวเล็บนะ เขารักอิสระ เขาชอบชีวิตอิสระ เขามี passion กับการทำงาน แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่หวาน เออ มันไม่หวานก็เลยขาดเขี้ยวเล็บไปอันนึง แต่ทำงานเก่ง ลุยงานเก่ง แต่ว่าโรแมนติกไหมไม่ค่อย ไม่ค่อยโรแมนติก แต่จะเป็นการคุยกันนะแบบมีสาระ ถ้าคุณกับเขาคุยกันก็จะเป็นการคุยกันที่มันเป็นสาระ มันเป็นการงาน มันเป็นลักษณะของการทำเงิน ที่สำคัญนะครับ ก็คือราชินีไม้เนี่ยยังคงบ่งบอกว่า ก็เป็นในเรื่องของความฉลาด ตัวเขาว่าฉลาด แต่อินดี้อินดี้ตัวเขาเนี่ยฉลาด แต่ไม่ค่อยชอบให้ใครมาควบคุม หันหันซ้ายหันขวาบงการ ไม่เอานะ เขาไม่ชอบใช่ไหมอืมเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็มีความหนักแน่น เนี่ยคือตัวท็อปมาเจอกันนะ การแต่งตัวของเขาก็ดูแบบร่ำรวยและดูมีความรู้อ่ะ เพราะอาจจะเป็นคนที่แบบชอบอ่านหนังสือ เก่งในเรื่องวัตถุ เก่งในเรื่องทำงาน และมี passion นะไพ่นี้ค่อนข้างจะเน้นความฉลาดนะ เกี่ยวข้องอะไรกับเรา สามดาบแปดไม้เป็นคนที่เข้ามาในเวลาที่เรากำลัง hurt กำลังเสียใจ หรือเขาเข้า หรือว่าเราเข้าไปในจังหวะที่เขากำลัง hurt กำลังเสียใจด้วยก็ได้ ก็เป็นคนที่น่ารักดีนะ คนนี้โชคชะตาส่งมาให้นะครับนะแต่ว่าเป็นพลังงานเก่าได้ไหมไพ่เนี่ยอาจจะไม่ได้ชูโรงว่าเป็นพลังงานเก่าหรือเป็นคนเก่า เพราะว่าชาวกองนี้กำลังเดินออกมาจากพลังงานเก่าๆ ตรงนี้จึงมีลักษณะของการเป็นพลังงานใหม่ๆนะอ่ะถ้าใครอยากถามถึงพลังงานเก่าเพื่อนๆไปดูคลิปอื่นของช่องเราได้ แต่ตอนนี้เราจะพรรณนานะกำลังพูดถึงคนนี้อยู่นะก็จะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะเป็นคนที่พร้อม แต่ไม่หวานนะ ไม่จีบไม่หยอดไม่หวาน เป็นคนนิ่งๆ แล้วก็มี passion เวลาจะพูดอะไรต้องต้องแบบตรงๆ ขอดูหน่อยสิ และอะไรที่ อะไรที่เป็น action ของเขาต่อไป สองเหรียญจะมีความลังเลเลยอยากจะเข้าหรือไม่เข้ามาดี เก้าเหรียญนะครับ สามเหรียญแล้วก็ Emperor นะ ลักษณะของเขาคนนี้ยังกังวลอยู่เลยส่วนใหญ่จะเป็นการเข้ามาแต่จะเข้ามาคุยเรื่องงาน ถ้าคุณทำงานอะไรที่เป็นตัวท็อปอยู่เขาอาจจะมีการ เสนอ ใช้คำว่าเสนอหรือสอนก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะไม่หวานเขาจะไม่ได้แบบคิดว่าเอ๊ะถ้าเราคุยอย่างนี้จะกลายเป็นไปสอนเขาไปอะไรหรือเปล่าเออแต่จะเป็นการเข้ามาบอกว่าเอ๊ะงานนี้เออแล้วทำงี้ดีไหมมันมัน work ไหมอย่างเงี้ยจะมีการมา brainstorming กันนะครับแต่ว่าการเข้ามาก็ยังคงเน้นอยู่กับคำว่าไม่หวานเพราะว่าเข้ามาเหมือนเพื่อนคุยกันเหมือนเหมือนอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อดีคือเป็นความรู้สึกผ่อนคลายมันไม่ค่อยต้องเครียดต้องอะไรมาก นะแต่เวลาที่มันไม่ได้แบบกระตุ้น passion นะเนาะมันก็จะไม่มี passion มันก็จะแบบคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอย่างนี้เป็นพ่อเป็นลูกกันดีกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันดีกว่า ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออก็เป็นไปได้อันนี้คุณลองไปตัดสินใจดูนะ แต่อย่างน้อยเขาแอบหวั่นไหวกับคุณเพียงแต่ว่าไอ้ไอ้เรื่องความเอ่อเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จะมาแบบรูปแบบตรงๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า มาดูกันซิลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับของคุณเนี่ยราศี ของคุณเนี่ยกุมเด่น ของเขาดาวพฤหัสเด่นตรงนี้มีอะไรอีกบ้าง ระหว่างเรานะครับราศี กันก็เด่นเช่นเดียวกัน เซาโนดดาวเกตบางคนเคยรู้จักกันมาก่อนบางคนเคยมีความผูกพันอะไรกันมาก่อนมีอดีตชาติต่อกันนะภพที่เจ็ดเนี่ยเป็นภพของเอ่อปัตนินะการเป็นคู่ครองการเป็นคู่ชีวิต โอเคครบถ้วนนะครับนะคนนี้ก็สามารถพัฒนาเป็นคู่ชีวิตได้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องทำใจนิดนึงว่าความหวานนะมันจะไม่ค่อยมีคุณต้องบอกว่าเอ๊ะต้องเซอร์ไพรส์อะไรวันนี้วันนั้นนะอะไรเงี้ยเออทำหน่อยละกันเดี๋ยววันหลังทำคืนอะไรเงี้ยมันมันจะกลายเป็นต้องพูดอย่างเงี้ยไปนะ เจอกันท้ายคลิปนะสวัสดีด้วยครับ อ่าเพื่อนๆมาเร็วๆมาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้กองกันนะ ขอดูพลังงานโดยรวมเป็นไพ่ใต้กองของทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้กันหน่อยนะครับใครแอบหวั่นไหวกับคุณแบบสุดๆครับ เป็นไพ่แปดเหรียญ ส่วนใหญ่แล้วคนจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะแล้วเขาเข้ามาแบบต่อเนื่อง คนที่หวั่นไหวกับคุณนะเขาจะมาแบบต่อเนื่องดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจในใครบางคนคุณลองทิ้งช่วงไว้แต่พี่เข้มไม่ได้บอกให้คุณไปเล่นเกมนะคุณทิ้งช่วงหมายถึงว่า เอ่อคุณก็คุยกับเขาแบบต่อเนื่องนี่แหละแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้แบบตกลงปรงใจแต่ก็ทำให้เขารู้สึกว่าเออไม่ได้ไปไหนนะให้ให้ให้ทั้งสองคนมีโอกาสได้ดูซึ่งกันและกันอย่างละเอียดอย่างใกล้ชิดเอ่อว่าคุณจะชอบเขาหรือเปล่าว่าคุณจะโอเคเขาหรือเปล่าถ้าโอเคก็ได้ไปต่อถ้าไม่โอเคก็ไม่เป็นไรแล้วก็ move ก็ได้นะครับเพราะอย่างน้อยก็มีข้อดีนะคือคือมีคนแอบมาหวั่นไหวกับเราเนี่ยแน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกัน การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือว่าไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้นะดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีเพื่อนๆไม่ต้องรับไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสไตล์ของเรา channel ของเรานะครับสามารถ subscribe ไลค์แชร์เลือกกองไหนอย่าลืมบอกพี่เข้มกันมั่งนะเออกองหนึ่งกองสองกองสามนะหรือว่าเลือกทั้งสามกองเลยก็บอกกันได้นะ นอกจากนี้นะถ้าเกิดว่าเป็นการ support ช่องในช่องทางอื่นเช่นการดูดวงส่วนตัวหลังไมค์การ อะไรอ่ะกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกช่อง สมัครสมาชิกช่องเนี่ยมีห้องเวิร์กช็อปนะมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งสามารถฟังซ้ำได้ทั้งเดือนในระหว่างที่การ Subscription ยังอยู่ นะครับ เพื่อการปรับพลังงาน บางคนเนี่ยดวงไม่ดีเนี่ยพี่เข้มแนะนำเลยเข้าไปฟัง เข้าไปฟังทุกๆทุกๆเดือนทุกๆเดือน นะเข้าไปฟังได้เลยนะครับ Subscribe ไว้นะครับ พลังงานจะเปลี่ยนนะความรักจะเปลี่ยนคือเหมือนได้ได้เกิดใหม่ในร่างกายเดิมอ่ะ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่หนึ่งคือพี่เข้มนะใช้กับตัวเองมาแล้ว นะแล้วก็มันได้ผลดีจริงๆสองคือ คนรอบข้างพี่เข้มก็ใช้วิธีนี้ นะแล้วก็สามคือเอ่อไลฟ์โค้ชต่างๆเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้โดยที่เขาไม่รู้ตัวนะจริงๆแล้วมันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับแล้วในปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าการแบบ คล้ายๆการจิตบำบัดอะแบบ internal family system อะการทำงานกับตัวตนวัยเด็กพวกเนี้ยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะอย่างไรก็ฝากผลิตภัณฑ์ของช่อง บ้านอาคมแล้วก็อีกช่องนึงคืออู่ซ่อมความรักดูให้ครบทุกช่องนะเพราะว่าคลิปพี่เข้มทำตั้งใจมากๆแล้วก็เป็นคลิปที่มีประโยชน์ในเชิงความรัก มากๆความรักนี่ถ้าเราไม่ฝึกฝนเนี่ยเราไม่มี skill นะความรักนี่ถ้าเราไม่รู้จักมันเนี่ยเราออก action ผิดๆเนี่ย แล้วเราคิดว่าเนี่ยออก action ความรักมันต้องเป็นแบบนี้มันต้องทำอย่างนี้นะ เจ๊งนะ <laughs> เสียใจนะมันจะจบลงด้วยแบบ ทำไม คนดีๆอย่างเราถึงโดนเอาเปรียบทำไมคนดีๆอย่างเราถึงไม่ได้ดีอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีคำตอบของมันอยู่แล้วนะมันมีหลักจิตวิทยาคำ ความเอ่อวิชาจิตวิทยาอธิบายเรื่องนี้เรื่องความรักเอาไว้ละเอียดมากนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับสวัสดีด้วยครับ